เรื่องนี้ต้องขยาย สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีฮะป้าจอย สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation TV รวมถึงคุณผู้ชมทางวิทยุด้วยนะฮะ FM 102.0 Nation Radio
วันนี้มาถึงก็หัวเราะเพราะว่าก่อนที่จะเข้ารายการพิชชาพัฒน์อาจพงษาค่ะไหนหลักฐาน
คุณผู้ชม อันนี้คือหลักฐานนะฮะ ขยำสคริปต์ทิ้ง เรานึกว่าข่าวนี้เราจะไม่เล่าแล้วไง แล้วก็จะขยำสคริปต์ทิ้งไปสักพักหาเนื้อข่าวอ้าวอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยต้องขอให้ทีมงานส่งกลับมาให้ใหม่
สดจริงๆนะคะ ตี 5ทุกเช้าเค้กและป้าจอยจะอยู่กันที่นี่นะคะสองสื่อด้วยกัน
ใช่
FM 102.5 แล้วก็ทาง Nation TV
คุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้นะฮะโดยการพิมพ์ P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะร่วมพูดคุย
ค่ะ
และส่ง SMS มาที่ 4240666 นะฮะเราจะมีการขึ้นข้อความทางหน้าจอทีวีด้วย รวมถึงคุณผู้ชมที่เล่น Twitter สามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ที่อยากจะพูดคุยกับเรา แล้วก็ติดแท็กปากตลาดภาษาไทยนะฮะ
วันนี้ปากตลาดก็ใกล้จะตรุษจีนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่จะต้องรักษาคอเพื่อนร่วมรายการของฉันไว้
ใช่ครับ ใช่หลายวันแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงตรุษจีนหรือเปล่าวันพรุ่งนี้วันจ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่แล
วัน้จ่าย 29 มกราค้มวันนี้ก็จะมีเรื่องราวของเทศกาลตรุษจีนมาฝากคุณผู้ชมด้วยรวมถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศจีนมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมายแต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องราวของประเทศจีนแล้วก็เทศกาลตรุษจีนนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ทางการเมืองไทยของเราณ
วใช่แล ว โอ้
วันนี้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เมื่อวานนี้ 27 วันนี้ 28 มกราคมและเป็นวันที่
ครับ
28 ที่หลายๆคนกำลังจับตาดูว่าสถานการณ์จะยังมีการพลิกผันไหม
มีการพลิกผันพลิกแพลงไปขนาดไหนนะฮะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่ว่าในฐานะกรรมการของสรสหรือว่าในคณะกรรมการของศูนย์รักษาความสงบนะฮะเขาบอกว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าทางด้านของกปปส.จะไม่ไปพูดคุยหรือว่าเจรจาข้อใดๆกับทางรัฐบาลทั้งสิ้นหรือว่าเจรจากับทางสรสทั้งสิ้นแต่ว่าทางสรสนะฮะจะบอกว่าจะใช้ทุกวิถีทางให้ส่วนราชการสามารถกลับมาบริการประชาชนได้อย่างแน่นอนโดยจะเริ่มต้นหลังการเจรจาเสร็จสิ้นในวันที่ 31 มกราคมนี้โดยในวันที่ 3 กุมภาพันธ์จะสามารถดำเนินการเปิดส่วนราชการทุกแห่งได้คุณธาริศบอกอย่างนี้ฮะ
4 ข้อนะคะที่ธาริตเพ็งดิตเขาบอกว่าจะต้อง เลิกนะคะแล้วก็พูดถึงสื่อมวลชนด้วย
ใช่ครับ
สื่อมวลชนคนไหนนะคะที่
ทำไมฮะ
เขียนข่าวไม่เข้าข้างรัฐบาลอันนี้ไม่ต้องตีความเลย
ป้านั่งเทียนพูดปะเนี่ยเขามีข้อมูลไหม
นี่ข้อ 4 ฉันจะอ่านข้อ4ให้ฟังขอความร่วมมือสื่อมวลชนทุกแขนงงดเว้นการนำเสนอข่าวที่เป็นการยั่วยุ หรือไปส่งเสริมให้ใครใครเขาก็ทำผิดนะจ๊ะและที่สำคัญอย่าไปเขียนตามการชี้นำของกปปส.ดูหน้านี่ของกปปส.
อ้าว แล้วจะเขียนยังไงอ่ะป้าคือเป็นการคือสื่อมวลชนตอนนี้ก็ทำงานลำบากเราก็ต้องการที่เสนอข้อเท็จจริงทางด้านของทั้งสองฝั่งทางด้านของกปปส.ด้วยรวมถึงทางด้านของสรส.ด้วยเมื่อมีข่าวอะไรมาแล้วก็ต้องเสนอตามนั้น
คือประเด็นก็คือตอนนี้ถ้าดูโลกออนไลน์
ฮะ
คุณผู้ชมคะทุกคนเนี่ย ดูการเคลื่อนไหวของกปปส.แล้วคนไม่น้อยที่ใช้ Twitter หรือ Facebook
ครับ
ไปร่วมชุมนุมกับลุงกำนันหลายคนเขาก็เขียนไงเขียนแชร์โพสต์สารพัดทุกอย่างทุกสิ่งและประเด็นก็คือคุณธาริศบอกว่านั่นแหละเป็นการปลุกระดมแล้วก็ผิดกฎหมายตามพระราชกำหนดฉุกเฉินนะจ๊ะ
อ๋อ อันนี้เป็นการเตือนสื่อมวลชนนะฮะและอีกหนึ่งข้อที่จะเตือนด้วยก็คือเตือนภาคธุรกิจภาคเอกชนให้งดเว้นการช่วยเหลือด้านการเงินหรือว่าท่อน้ำเลี้ยงรวมถึงการให้ที่พักพิงแบบหลบซ่อน หรือกระทำการใดๆที่เป็นการสนับสนุนการกระทำผิดของแกนนำกปปส.คือตอนนี้เขาบอกว่ามีการแจ้งหนังสือเป็นการเฉพาะไปยังกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ประมาณ30ราย เพื่อเป็นการเจาะจงโดยเฉพาะว่าทั้ง30รายเนี่ยอยู่ในแบ็คลิสต์ของสรส.แล้วนะ ว่าพวกคุณเป็นผู้ให้การสนับสนุนรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการให้เงินทุนให้ที่พักพิงให้ยานพาหนะเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆซึ่งทางสรส.ศูนย์รักษาความสงบจะดำเนินการแจ้งไปยังเจ้าของธุรกิจโดยเร็วที่สุดแต่ไม่ขอเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าไอ้30รายเนี่ยเอกชน30รายเนี่ยเป็นใครบ้างแต่คือมีรายชื่อแล้ว
เนี่ย มีคน เขารู้กันหมดแหละอะไรยังไงใครนะคะท่อน้ำเลี้ยงที่ว่านี้ก็ มีความต่อเนื่องมาจากสมัยก่อนหน้านี้สักเดือนหนึ่งไหมเกือบเดือนแล้วนะที่เขา
ฮะ
ตัดบัญชีอายัดเงิน
ครับ
ของกปปส.ครัวราชดำเนิน
แต่ว่าครัวราชดำเนินเนี่ยก็ยังมีอาหารกินมีอะไรตลอดเวลาเขาก็เลยสงสัยว่าเนี่ย ใครมาสนับสนุนใครมาให้เนี่ย
ไม่เห็นเขาเดินถือถุงเหรอ
ป้าถามเค้กหรือป้าถามใคร
ก็ไม่รู้ ไม่เห็นเขาเดินถือถุงเหรอวันหนึ่ง17-18 ปี๊บอะแล้วเมื่อวานนี้นะหลายคนพอจบรายการปากตลาดเขาก็ไปเสิร์ชหาดูคลิปนู่นนี่นั่นเมื่อวานนี้ก็ฮอตที่สุดเลยไม่มีใครเกินเจ๊ตุ๊กยานีจงวิสุทธิ์
แล้ว ที่บอกว่าไปที่เวทีย่อยอินดี้นะฮะที่ชิดลมมีการแต่งตัวเลียนแบบคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรักษาการแล้วก็มีการล้อเลียนแบบขำๆ
ใส่สูทไปเลยจ้า ไม่ได้ล้อเลียนแบบขำๆเลยจริงจังมากตรงไปตรงมา
จริงจังแต่ว่า สนุกไหมฮะ
ที่สุด ใน3โลกเขาแชร์เขาโพสต์กันสุดๆเลย
ใครที่ยังไม่เคยดูต้องไปดูนะใน YouTube ไปหาดูได้
ใช่ใช่ไม่มีการ ไม่มีใครสกัดความคิดอันตรงไปตรงมาที่อยู่ในโลกออนไลน์ได้ นะคะแม้ว่าจะมีประกาศล่าสุด4ข้อนี้สื่อมวลชนอาจจะโดนด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ใช่ ป้าเป็นสื่อมวลชนหรือเปล่า
ไม่เป็นตอนนี้เป็นพิธีกร ทำไมหรือ
<laughs>
และที่สำคัญนะคะหน้าจอของเราขึ้นมานะคะข้อความทุกอย่างทุกสิ่งถ้าคุณตื่นแล้วเราไม่ได้จัดกันสองคนเราอยากรู้
ถูกต้องนะฮะเราอยากรู้ความคิดเห็นของชาวบ้านประชาชนนะที่เปิดทีวีดูเราอยู่ทาง Nation TV หรือว่าขับรถอยู่นะทาง Nation TV หรือว่าทาง FM 102.0 ส่งข้อความเลย SMS พิมพ์ P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยส่งมาที่ 4240666 ฮะ
เมื่อวานก็เห็นว่ามีคนอุดรดูเรานะ
อีกหนึ่งเรื่อง คนเชียงใหม่เจ้าก็ดูด้วย
วันนี้เราอยากรู้ว่ามีใครดูเราอีก
ใช่แล้วครับ
ขึ้นมาเลยนะคะขึ้นมาเลยข้อความนะคะ 4240666
ต้องจำให้แม่นนะบางวันหวยออกจะออกเลขนี้ก็ได้นะใครจะรู้เราไม่ได้มอมเมาเยาวชน
เดี๋ยวฉันถูเธอก่อน
ไม่ได้มอมเมาเยาวชนไม่ใช่หนังไม้นะคะมาที่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเมื่อวานนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.มีการแถลงกันเมื่อช่วงประมาณที่ท้องฟ้ายังไม่มืดเลยนะมีการแถลงข่าวบอกว่าทางกปปส.
ถูอ่ะเหรอ สักบ่ายสาม
ยืนยันจะไม่มีการเจรจาใดๆกับรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนื่องจากเป็นรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมที่เข้ามาดำเนินการใดๆแล้วก็กปปส.ยืนยันนะฮะว่าจะเดินหน้าปฏิรูปให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยอันสมบูรณ์รวมถึงขจัดระบอบทักษิณที่เป็นอันตรายกับประเทศไทยออกไป
อ่ะฮะ
นี่คือมติของกปปส.
ไม่น้ำเสียงเข้มแข็งขนาดนั้น
มติของกปปส.นะฮะรวมถึงบอกว่ามติของกปปส.และเครือข่ายขอยืนยันว่าในทุกเวทีกปปส.จะไม่รับเจรจากับสรส.หรือว่าจะไม่พูดคุยใดๆเลยกับทางศูนย์รักษาความสงบ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือบรรดาเหล่าดาราเมื่อวานนี้ที่เค้กบอกไปว่าเขาจะออกหมายเรียกใช่ไหมล่ะ
ฮะ
แล้วก็มีปฏิกิริยาจากทั้งหมอก้องเจ๊ตุ๊กเจ๊ท็อป
เจ๊เมียประวันรัตน์
ทั้งหมดที่เขาขึ้นเวทีหลายคนก็บอกว่าไม่หวั่นหรอกเพราะว่าเขารู้ว่าเขามาเพื่ออะไรแต่ที่เด็ดที่สุดแหมฉันก็ไม่ได้เอากระดาษที่ฉันเขียนมาเกลือเขามีกลอน
ฮะ ใคร อ๋อ คุณเกลือหรือว่าคุณวอก
โหฮอตมาก
แห่งซิทคอมเป็นต่อ
โอ้ เขามีแต่งกลอนเนี่ยนะเขาจริงจังมากกับเรื่องนี้
ใช่
เขาบอกว่า
อันนี้เป็นความคิดของทางประชาชนนะ
จะถวายชีวิตให้เลยเพราะว่าเขาเป็น ประชาชนคนที่รักในหลวงนะคะใครสนใจคือเราเนี่ยไม่อยากขยายความต่อเดี๋ยวก็จะถูกตีความ
ครับ ใช่
นะว่าเราไปเข้าข้างคนนั้นคนนี้
นี่ อันเนี้ยป่ะ
ไม่ใช่ข้อความนี้เขาแต่งเป็นกลอน
ไม่ใช่ข้อความนี้ใช่ไหมมีอีกอันนึงใช่ไหม
เดี๋ยวแต่เกลือเวลาเขาอ่านนะ เค้กปกติเราจะเห็นเขาแสดงแบบขำใช่ไหมล่ะ ขำแบบฮากลิ้งเลยเขาอ่านบทกลอนเนี่ยนะหลังจากคลิปวิดีโอของเจ๊ตุ๊กยานี
เขาบอกว่า
โหแบบจริงจังมาก
โดยความเร็วคือจะจับพวกเราเราไม่หนีนะแต่จับพวกที่หมิ่นเจ้าไปกับเราด้วย
นั่นแหละ
เขาบอกประมาณนี้
แล้วเมื่อวันก่อนก็เห็นหลายๆคนใช่ไหม พี่นกสินใจ
พี่นกฉัตรชัย
โอ้โหแต่ละคน
คุณน็อตวรฤทธิ์ครูลิลลี่ดรเสรีว่าจะพูดไม่หมดมันเยอะอัตตปือนางมากป้า
อัตปือนังนั่นแหละค่ะ
อ่ะ มาที่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะคุณสุเทพบอกด้วยว่า
นั่นแหละค่ะ
ศูนย์สรสต้องยุบไปนะถ้าไม่ยุบปุ๊บนี่นะเขาจะยกคนยกมวลชนไปบุกวันนี้28มกราคม
วันนี้แหละจ้า
และคุณสุรพงษ์กลัวไหมล่ะทางด้านของฝั่งสรส ไม่กลัว้มีการออกมาบอกแล้วนะฮะว่าวันนี้จะมีการประชุมครม.แล้วก็หารือกับทางกกต.ที่สโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดี
ไม่รู
บ่าย 2ก็คือคุยกับกกต.กกต.นี่จะยกทัพไปหมดเลย5 คน
ค่ะ ก็พูดกันมาหมดแล้วทุกตัวละครที่เกี่ยวข้องกับ ข่าวคราวในครั้งนี้ขาดคุณเฉลิมเมื่อวานบอกชัดเจนนะคะว่าขอให้เวลา72ชั่วโมง
72 ชั่วโมง3 วันปะ
72ทีนี้เมื่อวานพอคุณสุเทพแถลงคุณสุเทพให้เวลา24ชั่วโมงจ้า
ทุกคนต่างมีเวลาเส้นตายของตัวเองนะฮะ
เอาสิ วันนี้เลยไม่มีข้อความมาเลยนะคะเพราะละข่าวของเราจริงจังมาก
ไม่ก็พูดแบบเราแบบว่าไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยต้องติดตามหน่อยนึงเกาะติดนิ่ดนึงว่าสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ใช ใช่
อ่ะ
4240666ดูอยู่ที่ไหนก็ช่วยกันบอกนิดนึงว่าดูกันหน่อยนะคะเพราะว่าไม่นึกว่าเราจัดอยู่สองคน
ใช่วันนี้แต่งตัวเป็นธงชาตินะฮะ
วันนี้เธอสวยนะเสื้อเก๋กูดมากเลยขอบคุณนะขอบคุณพีน่าเฮาส์นะคะที่เอาเสื้อมาให้เราใส่
ใช่ใช่ สวยงามอ่ะไปที่ประเทศจีนกันนิดนึงป้า
ไปทำไมอีกอะไปทุกวันเลย
ไปทุกโอ้ที่ประเทศจีนมีแต่เรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะจ๊ะเขามีข่าวมาเรียบร้อยแล้วบอกว่าศาลที่ประเทศจีนสั่งประหารชีวิตชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ 33 ปีเขาเป็นอดีตคนไข้ของโรงพยาบาลประชาชนหมายเลข 1ตัวผู้ชายคนนี้ถือมีดไปทำร้ายไปแทงนายแพทย์นายหนึ่งเสียชีวิต
เอ้า
รวมถึงแทงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบาดเจ็บสาหัสอีก2คนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่
เอ้า
25 ตุลาคมปีที่แล้วถามว่าไปแทงเขาทำไมแทงให้เขาบาดเจ็บทำไมแทงเขาตายทำไมเกิดขึ้นจากความไม่พอใจของผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเหลียนเอินชิงเขาไม่พอใจต่อผลการผ่าตัดศัลยกรรมจมูกของเขาคือนางเนี่ยไปทำจมูกมา
เออ
แล้วทีเนี้ยพอทำจมูกเสร็จปุ๊บสมาชิกภายในครอบครัวของผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าตัวผู้ชายคนนี้มีอาการปวดศีรษะหายใจไม่สะดวกแล้วก็เจ็บปวดบริเวณบาดแผลหลังทำการผ่าตัดจึงเดินทางกลับไปที่โรงพยาบาลนั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปสอบถามสาเหตุและก็การแก้ไขแต่ว่ากลุ่มนายแพทย์กลุ่มเจ้าหน้าที่รักษาพยาบาลเนี่ยก็ปฏิเสธการรักษาเพิ่มเติมโดยให้เหตุผลว่าการผ่าตัดที่ทำให้คุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จแล้ว
เหรอ ทีนี้ฝ่ายแพทย์นะคะที่ทำการผ่าตัดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว
ความดีออกมาดีออกมาสวยงามแล้วทำไมคุณถึงบอกว่าพวกเราทำไม่ดีเพราะฉะนั้นนางโมโหเลย
ใช่ก็แทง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 ทีนี้
ก็จะ
การทำร้ายแพทย์ที่เมืองจีนเนี่ยนะ
ฮะ
เยอะมากมีอัตราสถิติของสมาคมโรงพยาบาลจีน
อืม
บอกว่าปี 2555 เนี่ยมีเหตุการณ์ทำร้ายแพทย์หรือพยาบาลเพิ่มขึ้นตั้ง 27.3 หรือตอนปี 51 เนี่ยมีแค่ประมาณ 20.8 ตอนนี้เป็น 27.3 นะเค้ก
เยอะมากป้าเพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรที่จะไปประเทศจีนไปทำจมูกที่ประเทศจีน แล้วคนจะเลือกไปทำจมูกที่ประเทศที่มันแบบว่าที่ทำแล้วไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้
ก็ ถามหมอยังว่าจะทำให้เธอไหม
ทำไหวไหมอะไรเงี้ย
ต้องถามหมอด้วย
บอกว่าหน้านี้มาไม่เอาทำยาก
คือ ปัจจัยหลักของการก่อเหตุเนี่ยนะคะมาจากค่าใช้จ่ายที่แพงมาก
ฮะ
ประเทศจีนนะกว่าจะทำดั้งได้สักอันหนึ่งเนี่ยนะโอ๊ย ไม่ใช่จะถูก
โอ๊ย
แล้วก็ที่สำคัญพอทำมาแล้วเนี่ยอย่าลืมนะสภาพร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนอย่างฉันเนี่ยนะฉันจะไปใส่ดั้งเนี่ยนะ
ฮะ
ฉันก็ต้องไปปรึกษาหมอก่อนจะใส่เยอะใส่น้อยใส่นู่นใส่นี่ได้ขนาดไหน
ป้าอาจจะกระดูกวัวหรือกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ต้องกระดูกตัวเองสิจะมากระดูกวัวอะไรแล้วไอ้หนังนี่
<laughs> คนจะได้ว่าจมูกคงทนไงเพราะหนังเราเหี่ยวเราแก่แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญจำนวนแพทย์นะคะมีน้อยอ่ะ จำนวนแพทย์มีน้อยไม่พอกับ คนป่วยหรือว่าคนที่ต้องการสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแบบรีบๆทำรีบๆทำความพลาดมันก็สูงขึ้นแล้วลูก
ครับ
เป็นเขาเป็นเราใช่ไหมเวลาเราใส่ดั้งเราก็อยากจะแบบว่าให้ฉันชอบที่สุด
ใช่เราเข้าใจ คือเราเสียเงิน 20,000 30,000 ไปทำดั้งทำจมูกปุ๊บเนี่ยเราก็อยากจะให้ออกมาสวยและไม่อยากที่ไปแก้ไขอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าสาเหตุครั้งนี้คุณผู้ชายคนนี้เกิดจากการที่นายแพทย์คนนี้เป็นคนทำให้หรือเปล่าแต่เขาไปวีนปุ๊บเนี่ยทางแพทย์บอกว่าไม่ซ่อมให้ไม่ทำอะไรให้พอไม่ทำอะไรให้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะเขาก็ไปแทงนายแพทย์ตายพยาบาลบาดเจ็บสาหัสอีก2คน
คุณต้องดูพื้นฐานเธอด้วยนะจ๊ะคุณคนไข้
พื้นฐานหนังหน้าใช่ไหมต้องถอดพื้นฐานหนังหน้าด้วยนะฮะ
<laughs> หน้าเป็นยังไงไม่ใช่แบบว่าหน้าอย่างเค้กหรืออย่างฉันแล้วอยากจะหน้าแบบชมพู่
หน้าอย่างเค้กจะไปหาหมอแล้วบอกว่าอยากได้จมูกเหมือนอ้ำพัชราภาอย่างนี้หมอก็จนปัญญาที่จะทำให้
ไม่ได้ แต่ปรากฏว่าการแทงการทำร้ายหมอเนี่ยทำให้ตอนนี้นะคะทุกโรงพยาบาลในประเทศจีนเขาต้องมีการฝึกวิชาป้องกันตัว
อันนี้ชอบมากตอนนี้นะฮะมีอย่างน้อย2โรงพยาบาลแล้วที่นครเซี่ยงไฮ้กำลังฝึกศิลปะป้องกันตัวให้กับนายแพทย์เหล่าบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวรวมถึงเอาไว้หลบหลีกเวลามีดจากคนไข้พุ่งมาหาเรา
แล้วโดยประยุกต์เอาอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าของ
ฮะ
prop เลิฟที่อยู่ในห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลตามโถงทางเดินเช่นเก้าอี้
เอาไว้เอา
<laughs> เอาเดินมาอย่างนี้ไงเจอเก้าอี้อย่างนี้นะ
ถือมีดมาใช่ไหม
มัน อย่างนี้
อ๋อป้า
อย่างนี
คุณผู้ชมทางวิทยุนะฮะคุณป้าจอยถือเก้าอี้จะฟาดเค้กนะฮะ
้
จมูกยังไม่
<laughs> เป็นหมอละหลอดน่ะ
ได้ทำเลยป้านี่เขาบอกอย่างนี้เลยจากการศึกษาของสมาคมโรงพยาบาลแห่งจีนในปีนี้พบว่าโรงพยาบาลกว่า60%จากที่สำรวจทั้งหมด 316 แห่งมีบุคลากรถูกผู้ป่วยทำร้ายร่างกายบาดเจ็บนะฮะเยอะด้วย
ใช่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 แล้วก็หมอที่ประเทศจีนเนี่ยอัตราส่วนในการรับผิดชอบต่อคนไข้เนี่ยมันน้อยอยู่แล้วแล้วมาแทงเขาตายเนี่ยตายเลยหายไปเยอะเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาชีวิตหมอรักษาชีวิตหมอเอาไว้
เดี๋ยว หมอไม่เหลือ แต่ป้าต้องเข้าใจพวกเราด้วยนะ
ทำไม
อย่างที่บอกคือพวกเราเนี่ยเสียเงินไปทำแล้วเสียเงินไปซ่อมหนังหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องหวังว่าหนังหน้าเราต้องเป๊ะต้องดีขึ้นเพราะทำมาแล้วเสริมจมูกแต่จมูกเบี้ยวไป45 องศาเค้กก็ไม่ยอมนะ
ก็คือการทะเลาะกับหมอคนไข้เนี่ยมีทุกวันนะเค้กถ้าเราไปประเทศจีนนะเดินไปดูตามโรงพยาบาลสถานพยาบาลคลินิกใน China Daily Post ขอโทษ South China Morning Post เนี่ยเขาบอกว่าการทะเลาะระหว่างคนไข้กับหมอปรากฏให้เห็นเกือบทุกวี่ทุกวันตามโรงพยาบาล
ครับ
แล้วที่สำคัญคุณหมอเนี่ยเงินเดือนน้อยจ้ะ เงินเดือนหมอที่เมืองจีนน้อยมาก แล้วยังมาถูกแทงตายอีกตาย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 เขาก็เลยต้องมีโครงการนี้ค่ะคุณหมอนักป้องกันตัว
เอาไว้ป้องกันตัวนะไม่ใช่ว่าเอาไปสู้กับคนร้ายนะคือแบบว่าถ้าเกิดคนร้ายถือมีดมาไม่ใช่คนร้ายคนไข้หรือว่าผู้ป่วยญาติคนไข้เนี่ยถือมีดปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมมีผู้ชายคนหนึ่งที่เมืองฉางซาใช้มีดนะฮะคุณผู้ชมใช้มีดไปแทงพยาบาล3คนที่ใบหน้า
ค่ะ
ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในมณฑลหูหนันเพราะว่าไม่พอใจต่อผลการปลูกหนวดเคราที่โรงพยาบาลทำให้
เรียกว่าเวลาคนจีนเนี่ยนะคะควักเงินจ่ายให้กับคุณหมอให้กับโรงพยาบาลปั๊บเขาคิดอย่างเดียวว่าฉันต้องหาย จ่ายเงินค่าศัลยกรรมฉันต้องสวย
แต่จริงๆคิดว่าไม่
ปลูกหนวดปั๊บหนวดต้องขึ้นแต่
จริงๆคิดว่าไม่เฉพาะคนจีนหรือเปล่า
ไม่สิเฉพาะเธอต้องดูด้วยว่าพื้นฐานเนี่ย เขาเรียกอะไร body หรือว่าต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันอยากปลูกหนวดคนจีนอ่ะขนมันน้อยอ่ะเข้าใจไหมอยากปลูกหนวดเนี่ยขนรากฐานพื้นฐานของความเป็นอนาโตมีแบบจีนๆเนี่ยขนมันน้อย
อ๋อ ใช้การวิเคราะห์ทางด้านอนาโตมี
มันต้องมีเหตุผล
ทางด้านของร่างกายเลยทีเดียว
เอาจริงหรือเปล่าเค้กคนขอโทษนะคะคุณผู้ชายชาวจีนเนี่ยเขาอยากมีเคราเห็นไหม
จะได้ความเข้มขึ้น
แต่อนาโตมีก็เป็นยังไงขนไม่มีขนน้อยขนบางมันไม่ได้เหมือนพวกคอเคเราเป็นคอเคเชียนไง
นึกว่าพวกคอเคซอย
มัน <laughs> นั่นแหละคอเคซอยแต่ต้นพระบรรพบุรุษแต่ถ้าเป็นพวกยุโรปใช่ไหมไม่ต้องไปปลูกขนเขินมันมาเองมากมาย
มาเยอะมากนะฮะเขาบอกว่าการโต้เถียงเล็กๆน้อยๆมักจะมีสาเหตุจาก
นั่นแหละ
ไปรอคอยนานไปรอคอยที่โรงพยาบาลนาน
จ่ายเงินเยอะ
แล้วก็มีการทะเลาะวิวาทรุนแรงมีสาเหตุมาจากผลการรักษานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการรักษาที่ไม่ดีพออย่างที่ผู้ป่วยหรือว่าครอบครัวของผู้ป่วยคาดหวัง
ใช
ก็เลยมี่การทะเลาะเบาะแว้งทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วอยากจะให้เอาใจเขามาใส่ใจเราเราเข้าใจแพทย์ด้วยเราเข้าใจผู้ป่วยด้วย
มันคือการความรับผิดชอบทางการแพทย์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทยเองเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็มีบ้างแต่ไม่ถึงขั้นแทงหรือฆ่ากันเสียชีวิตก็จะเป็นการฟ้องร้อง
ครับ ใช่ ฟ้องร้องกันไปบางรายก็ไม่กล้าฟ้องร้องเพราะบางรายอะไรไปหาหมอกระเป๋าจ้า
คืออะไร
ก็หมอกระเป๋าไงหมอหิ้วกระเป๋ามาทำที่คอนโดไง
หมอกระเป๋า
อยากสวยอยาก
ฉันนึกว่าเคยได้ยินแต่หมากระเป๋า
<laughs> อันนี้หมอกระเป๋าคืออยากสวยแต่ว่าซับไม่ถึง
แล้วไงอ่ะ
กรีงไงกรีงทำจมูก900 บาท
เฮ้ย
ตรงนี้มี
แม่เจ้า
คนใกล้ตัวไปทำมาแล้วจับที่โอ้ยสันแข็งเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์เลยทีเดียว
เหรอ เออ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 
เขาบอกทุกคนชมว่าสวยสวยสวยโอ้มั่นใจภูมิใจว่าทำมา900 บาทแต่ไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในอนาคตไง
ก็ฝากไว้นะคะจ่ายเท่าไหร่สวยเท่านั้นค่ะดิฉันเชื่อ
ใช่หมอบางที 20,000 30,000 คุณก็ต้องแบบเช็คด้วย
อย่างพวกเราคงจ่ายเป็นล้าน
ใช่หมอบอกว่าเคสนี้เดี๋ยวหมอขอเคสนี้เดี๋ยวหมอขอวิเคราะห์นิดนึงอันนี้ทำจมูกก็ขอเป็น
<laughs> กว่าจะสวย
35,000แล้วกันอะไรประมาณนี้
ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะดิฉันเห็นข้อความจากเชียงรายนะจ๊ะเห็นจากลำปาง
เขาบอกว่าอยากสวย
สวัสดีจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าอยากสวยอยากหล่อต้องไปเกาหลีเขาบอก
ไม่จริง
จริงไหมแต่
ไม่จริงคนเกาหลีเองก็ไม่ได้จะสวยทุกคนไปเดินถนนตายตายตายหน้าตาแบบนี้เห็นเหมือนในละครเลย
ป้าเมียงดง
ทำไม
เราก็นึกว่าโอ๊ยฉันจะเจอแบบว่าแบบหล่อๆสวยๆจมูกโด่งๆพอไปเดินที่เกาหลีไม่เห็นเหมือนในจอทีวีเลยอ่ะแต่เขาบอกว่าคนเกาหลีเกือบ100%
ทำศัลยกรรม
ผ่านการ
ใช่
ทำหนังหน้ามาละ
แค่เดินผ่านตมมองแปะคือไอเรามีเซนส์ทางนี้เรามองปุ๊บ ปุ้งมาแล้วตัดกามาแล้วดั้งมาแล
ใช่ปรุงมาเรียบร้อย หรือไม่บาง้คนแบบว่าเช่นบางทีเรากำลังเดินทางไปต่างประเทศไงป้าแล้วเราเห็นแบบคณะกลุ่มหนึ่งเดินทางมาจากต่างประเทศบางคนก็
ว
ผ้าพันหน้าบางคนผ้าพันจมูกนี่คือเดาได้เลยไฟแกมาจากเกาหลีแน่ๆ
ถูกแล้วไปเกาหลีนะถ้าเห็นแบบพันหน้าปะหน้า อย่างนี้มาไม่ต้องตกใจเขาเป็นเรื่องธรรมดา
เขาไม่ได้ลื่นล้มที่ห้องน้ำตมนะฮะ
ไม่คือไปกินกาแฟเนี่ยนั่งอยู่ในร้านกาแฟเนี่ยพันหน้าพันเนอร์เนี่ยเต็มไปหมดเพราะว่า
ใช่
ฉันไปศัลยกรรมมาจ้ะแล้วเขาก็เป็นสังคมของเขานะ บ้านเราเนี่ยถ้าโพกมาหน้าแบบไปทำมาเนี่ยไม่มีใครกล้าออกจากบ้านถูกป่ะ
จริงมาทุกวันนี้ที่เค้กไม่ทำเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะมันต้องใช้เวลาในการรักษาจมูกก็คือถ้าเกิดทำปุ๊บเนี่ยมาจัดรายการไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยยัง
แต่ มีอะไรต้องอายเธอมีอะไรต้องอายอีกเหรอ
นะ ใช้คำว่าอีกคำหนึ่งก็ไม่กล้าใช้ เคยมีคนชอบด่าเรา
สวยนะเนี่ยสวย
บอกหน้านี่หน้าสวยนะสวยเหมือนศพหมาเลย
<laughs> แต่ว่าอะไร
ขอก็ศพหมาป้านึกออกไหมล่ะ ขออนุญาตที่พูดตอนเช้านะฮะคุณผู้ชมที่กำลังกินโจ๊กอยู่แล้วนึกภาพตาม ยังจะมาถามอีกว่าแปลว่าอะไร ป้าด้วยว่าหมาที่มันตายอ่ะ
ไม่ฉันเคยเห็นมันมีหมาตายมีหลายแบบบนถนนก็มีในคลองก็มี
ไม่เอาละ
เอาแบบไหน
ไปที่เรื่องนี้ดีกว่า เอาไปเรื่องที่ใกล้ตัวอุ้ยขำตายละขำแบบอร่อยแซ่บมาก
ฉันนึกว่า เมื่อคืนก่อนเข้ารายการเขาเล่าให้ฟังเขาฝันอะไร
อย่าสิ
ไม่เล่าออกอากาศไม่ได้แต่ตลกมาก
ออฟซีน เดี๋ยวไปเล่าใน Facebook แล้วกัน
ขำจริงๆคนอะไรอ่ะ
จันลีจันลีมากคุณผู้ชมจันลีมากเอามาที่เรื่องราวใกล้ตัวของเราบรรดาผู้หญิงกันบ้างนะฮะเพื่อนชนีของเรานี่เอง
ทำไม
ก็คือเรื่องราวของยกทรง
เรียกชะนีอ่ะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวบางคนบอกว่าเรียกไปเรียกชนีเพราะจะมันชอบร้องหาผัวแต่จริงๆแล้วเก้งกวางก็ร้องหาผัวเหมือนกันนะ
อ๋อใครๆก็อยากมีนะ
เดี๋ยวนี้หายากแต่ถ้าเงินถึงนี่สู้ตายเดี๋ยวนี้เขามีคำคำหนึ่งป้าขอพูดนิดนึงสวยไม่กลัว
เฮ้ย ว่า กลัวแต่
กลัวซอง ก็คือยื่นซองนะฮะ
ซอง อ๋อ
ทีละพัน 2,000มีเพื่อนเป็นเก้งกวางด้วยเขามีแฟน
อืม
เขาชื่อนายแบงค์ ชื่อจริงชื่อว่านายธีระพันธ์ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าอะไรวะแบงค์อะไรธีรพันธ์คือเงินไงเงิ
ฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันเหนื่อยอ่ะ
น ชื่อธีรพันธ์จ่ายทีละพันมันก็มา
อ๋อ
ประมาณนั้นมาที่เรื่องราวใกล้ตัวของเรานิดนึงนะฮะเรื่องราวของบรายกทรง
มีป่ะใส่ป่ะ
ทุกวันนี้อยากจะใส่แต่มันใส่ไม่ได้
ฉันใส่ป่ะวะ
เรื่องราวของบาร์มหัศจรรย์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะสุดฮือฮามากๆเขาบอกอย่างนี้เป็นยกทรงที่ถอดเองได้ล็อกเองได้คลายล็อกเองได้ด้วย
น่ะ ฮามากเลยอะตอนเห็นข่าวนี้เขาบอกว่าถ้าเราเจอคนที่เราประทับใจยกทรงถอดเองได้จ้า
นี่มันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมขอเล่านิดนึงยกทรงตัวนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมกับแอปพลิเคชันทางมือถือเราจะต้องถือมือถือไปด้วยแล้วบราเนี่ยมันจะล็อกอยู่ล็อกไว้ของมันอยู่แล้วแต่ถ้าเราเดินเดินอยู่ตามท้องถนนแล้วเราเจอผู้ชายที่ถูกใจอันนี้ตามข่าวนะบอกว่าอยากจะมีความรักอย่างแท้จริงหรือแปลภาษาคนง่ายๆคืออยากจะมี
เออ อืม
อารมณ์ทางเพศกับเขานี่แหละ
เออ
บราตัวนี้มันจะเชื่อมกับแอปพลิเคชันและแอปพลิเคชันมันจะลิงก์ข้อความไปที่บราแล้วก็ปลดล็อกบราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปถอดเองเพราะมันเกะกะเสียเวลา
คือข้ามขั้นตอนไปเลยไม่ต้องจงไม่ต้องจีบ
ใช่ แต่ในทางกลับกันถ้าเดินผ่านคนที่แบบว่าหนังหน้าไม่โอเคหรือว่าคนที่เราไม่ได้รู้สึกมีอารมณ์ร่วมด้วยหรือว่าเราจะโดนข่มขืนอีบาร์ตัวนี้มันจะจับสัญญาณความรู้สึกในร่างกายของเรา
รังเกียจ อ๋อ เออ
แอปพลิเคชันมันจับความรู้สึกแล้วมันจะส่งสัญญาณไปที่บาร์ให้ล็อกบาร์ยกทรงตัวนี้โดยอัตโนมัติ
ล็อก เออ ก็คือสมมุติว่าฉันจะถูกข่มขืน
ปะใช่
ฉัน ยกส่งฉันก็ทำอะไร
ถ
ไม่ออกมาไม่หลุด
ู ก มันจะมาโทษนะฮะมันจะมาจับ
อืม
หน้าอกของเราไม่ได้เพราะว่ายกทรงมันจะล็อกโดยอัตโนมัติ
เหรอ
ไม่ใช่ว่าเราไปเสียเวลาเดี๋ยวโจรจะมาข่มขืนโจรแป๊บหนึ่งนะฉันขอล็อกยกทรงก่อนนะอันนี้เสียเวลาอันนี้เป็นแอปพลิเคชันเลยลิงก์ปุ๊ดเข้าไปเลย
ย้ำนะคะใครสนใจก็ต้องไปดูที่ญี่ปุ่นเมืองไทยไม่มีแต่เขาทำโฆษณาตลกดีนะ
ใช่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเค้กนะถ้าเกิดเค้กเจอข่มขืนเนี้ยเค้กจะอย่าเข้ามานะเค้กก็คว้าไม้หน้าสามเลย
อืม อืม แค่เห็นหน้าเขาก็ไม่มาแล้ว
ไม่คว้าไม้หน้าสามมันหนุนหัวตัวเอง
อ๋อรอเลย นี่รักนวลบ้างรักนวลบ้างน้องฉันเนี่ยรักนวลบ้าง
บ้า บ้าแหม อันนี้เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นถ้าอยากจะได้บราตัวนี้ก็ไปซื้อที่ประเทศญี่ปุ่นเมืองไทยยังไม่นำเข้านะ ป้าควรจะซื้อมาใส่ไหม
ไม่ทุกวันนี้ก็ไม่ยอมใส่อะไรอยู่แล้ว
โอ้แต่ละติดเรทไปเยอะละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเทศกาลตรุษจีนกันบ้างโอ้โหทั้งอีสานทั้งใต้นะฮะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างรวมถึงว่ามันมีเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนมาฝากคุณผู้ชมอีกสักครู่กลับมาติดตามฮะ
ค่ะ ใครจะไหว้เจ้าเตรียมอะไรไหว้บ้างบอกเราหน้าจอเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันด้วยสักครู่ค่ะ
ครับ